อุ๊ย หาเพลงอะไรบอกก่อน เอาเพลงอะไรก่อน
ไก่ ตกไก่
เดี๋ยวเปิดให้
เอากอไก่
จะเข้าเรา ไก่โกไก่เข้าแล้ว
กอไก่เข้าเล้า มันเข้าไปในเล้าเลยเหรอกอไก่
เฮ้ย เอาเอาหูเอาหูฟัง
สอง
เอาหูฟังหนีเอาซะ
เต้นก่อน
ไม่เหยียบโทรศัพท์ เออ
ใส่เองด้วย
เออ เออเออ
ไหนไหนนี่นี่ต้นท่านี้
ทำ
ตัง
ดูพี่เติ้ลเต้นดูพี่เติ้ลเต้น
ขา จ้า
เต้นท่าด้วย
สี่
โอ้โหมันได้เว้ย
นำ
เออ โอ้ยมันได้เว้ย
ตังเต้นท่านี้ด้วยตัง
เต้นเต้นเท่ๆเลย
จาน ช้างด้วยสิ ดูช้างด้วยสิ
เออดูช้างด้วยสิ
เต้นเท่ๆเออ
สาม
เออ
ยัง
อ่ะดูด้วยนะเขาถ่ายรูปอยู่อะดูโอ้สู้กล้องด้วยอ่ะ ทำหน้าหล่อๆดิ เปลี่ยนเพลงแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนใหม่เหรอ